วันนี้ผมจะพามาชมรถกระบะยกสูงสีขาวเดิมโรงงานนะครับผมเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว รุ่นนี้เป็นรถที่เป็นระดับหนึ่งของโลกเลยนะครับผมที่ยอดขายดีที่สุดนะ และที่สำคัญนะผมปัญหาไม่จุกจิกนะครับผมใช้ได้อีกยาวๆ จะสวยแค่ไหนตามผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมน้องแบงค์สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับผม วันนี้ผมก็มี วีโก้แชมป์นะครับผมตัว E V N Prerunner นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้ย้อนหลังไปเมื่อ ห้า หก เจ็ด ปีก่อนนะครับผมเป็นรถที่ยอดขาย อันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับผมเป็นรถที่ลูกค้าใช้งานเยอะที่สุดนะครับผมอ่า เพราะว่ารุ่นนี้นะครับผมเป็น วีโก้แชมป์นะอ่าเป็นรถที่ ปัญหาไม่จุกจิกขับทางไกลสะดวกสบายนะผมและที่สำคัญคันนี้เป็นรถยกสูงด้วยนะอ่ะโอเคสำหรับคันนี้นะผมจะเป็นวีโก้ปี สองพันสิบสาม เครื่อง วี เอ็น เกียร์ธรรมดานะผมอ่าเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซีดีเซลคันนี้ก็ใส่ชุดแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะผมก็จะมีนี่กระจกมองล้อนะครับผมนี่ตรงนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อย ไฟหน้าฮาโลเจนนะครับผมมีไฟตัดหมอกนะ อ่าเครื่อง วี เอ็น นะผมสังเกตดูง่ายๆนะผมเครื่อง วี เอ็น จะมีจมูกตรงนี้นะช่วยระบายความร้อนนะผมในการขับขี่นะลมก็จะเข้าช่องนี้ช่องนี้เข้าช่องตรงนี้นะผมก็คือ ขับไปไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอนนะผมสำหรับแบรนด์ตระกูลโตโยต้าอ่าสำหรับตัวยกสูงนะผมซุ้มล้อเขาก็จะเป็นซุ้มล้อโป่งใหญ่นะผมนี่ มีคิ้วล้อให้แล้วเรียบร้อย ล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงาน ก็พูดถึงนะผมถ้าเป็นโตโยต้านะอ่าถ้ายังไม่มีรีโวนะผมคันนี้ก็เป็นที่หนึ่งในดวงใจเหมือนกันนะผมอ่าด้านข้างก็จะเขียนว่า Hilux วี เอ็น Turbo นะครับผม นี่คิ้วกันสาดนะผมจากโรงงานเลยนะสีขาวตกแต่งมาได้สวยงามมาก อ่ามี roll bar มาให้แล้วเรียบร้อยนะผมนี่มีไฟเบรกจุดที่สาม ด้านข้างนะผมก็จะมีสติกเกอร์ Prerunner นะผมอ่าเป็นรูปภูเขานะครับผมแล้วก็เป็นตึก เป็นสายไฟอะไรผมอ่ะโอเค อ่าต่อด้านท้ายนะผมด้านท้ายก็สำหรับด้านท้ายนะผมก็จะมีโลโก้สัญลักษณ์โตโยต้านะครับผมอ่า Hilux ตัว E วีโก้แชมป์นะครับผมอ่าไฟเบรกจุดที่สามเหมือนเดิมนะครับผมแม็กไลเนอร์เดิมโรงงานนะ นี่ สวยๆ อ่าวิธีรถดูรถมือสองนะครับผมอ่ะ เราต้องงัดตัวนี้ขึ้นมาดูนะครับผมว่ารถบรรทุกหนักมาไหมอ่าใส่แม็กไลเนอร์มันต้องมีมาแน่นอนนะผมคราบสกปรกนะอ่าถ้ามันทุกหนักมาแถวนี้มันจะบุ้มหมดนะครับผมอ่ะมันจะไม่สวยเอาเอาง่ายๆมันจะไม่สวยนะตัวนี้ก็ยังสวยเดิมโรงงานนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับบอดี้ภายนอกก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารกันต่อครับโอเคครับเรามาถึงภายในแล้วนะครับผมอ่ะ แบรนด์โตโยต้านะครับผมเป็นแชมป์นะ ภายในเขาก็จะเป็นสีดำตัดสีครีมนะครับผมนี่สวยๆระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับเกียร์ห้า speed แอร์ manual เลขไมล์ไม่เยอะนะครับผมคันนี้อ่ะเลขไมล์ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมเป็นเครื่อง วี เอ็น ระบบไฟฟ้าทั้งคัน เบาะผ้าสีครีมนะครับผมวีโก้แชมป์เขาก็จะตกแต่งมาประมาณนี้เลยนะผมไม่ว่าจะเป็นสีดำสีขาว อ่าสีบอลทองสีน้ำตาลนะผมก็จะเป็นโทนเดียวกันหมดเลยนอกจากจะเป็นตัว ที อาร์ ดี นะผม ที อาร์ ดี จะเบาะไม่เหมือนคนอื่นนะ ที อาร์ ดี เบาะจะสวยกว่าโอเคภายในห้องโดยสารก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องเครื่องกันต่อครับโอเคครับเรามาถึงภายในห้องเครื่องกันแล้วนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเครื่องยนต์นะผมเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลสี่สูบสิบหกวาล์วเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับผมอ่าคันนี้มีเบรก เอ บี เอส มาให้แล้วเรียบร้อย มี วี เอ็น Turbo นะผมหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ม้า อ่าคานหน้าเม็ด อาร์ คิว ซี ยังเดิมๆนะผมต้อง รถรุ่นนี้นะผมปัญหาไม่จุกจิกนะอ่าจะเป็นปี สิบสาม ก็จริงนะผมแต่ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะ แล้วก็คันนี้นะผมแผ่นเพจมอกอยู่ครบอ่าดูได้เลยนะครับผมอ่ารถไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมมานะผมฝากระโปรงเดิมโรงงานนะ อ่าโลโก้โตโยต้านะผมดูไม่ยากนะว่าดู ก็ฝากระโปรงเดิมหรือว่าฝากระโปรงเปลี่ยนมานะผมตรงนี้นะเวลาเราจิ้มไปนะผมอ่าถ้าจิ้มแล้วมันดีดตัวกลับมาไม่แข็งนะผมมันจะออกนุ่มๆก็คือ มันก็จะเป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานมันดูไม่ยากนะครับผมอ่ารถมือสองดูไม่ยากอย่างที่คิดนะครับผมโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า TOYOTA HILUX VIGO Champ เครื่อง สองจุดห้า ตัว E V N Turbo Prerunner ปี สองพันสิบสาม นะผมผมขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผมฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะอ่าที่สำคัญนะผมคันนี้ของแถมที่ผมจะมีให้ หนึ่ง ประกันภัยบนท้องถนนแถมให้เลยหนึ่งปี สอง warranty เครื่องเกียร์ สาม ฟรีค่าจัดค่าโอน สี่ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ห้า ทำสัญญาฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านนะผมอ่าสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะผมน้องแบงค์สมยงคาร์เซ็นเตอร์ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ